สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม หกสี่ และมาอธิบายเกี่ยวกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกว่าคืออะไรนะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นนั่นหมายถึงว่าทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยจ้า ในช่วงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนที่ผ่านประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขึ้นเป็นบางพื้นที่นะคะในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสเช็คฝุ่นละอองกันหน่อยเนื่องจากช่วงนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลงนั่นเองค่ะมาดูกันเลยว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกคืออะไรกรมอุตุนิยมวิทยาได้อธิบายไว้แบบนี้จ้าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นปรากฏการณ์ที่กระแสลมในระดับบนสูงจากพื้นดินประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรพัดมาจากด้านตะวันตกจากเมียนมาไปทางตะวันออกมักเกิดขึ้นในระยะ สองถึงสาม วันช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมภาคเหนือนั่นเองค่ะผลกระทบจะทำให้ภาคเหนือเน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงค่ะเมื่อวานก็มีบางพื้นที่ของภาคเหนือมีฝนเกิดขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าพ้นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั่นเองค่ะดูแลสุขภาพทุกท่านช่วงนี้ยังคงอากาศหนาวอยู่นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบาย